ที่รักผมกลับมาแล้ว
กินชูชีไหม
ผมซื้อของที่คุณชอบกินมาด้วยนะ
เดี๋ยวผมไปรอข้างนอกนะ
ค่ะ
นี่มันหมายความว่าไงขวัญ ผู้ชายคนนั้นเป็นใคร
เราเลิกกันเถอะ ฉันคงไม่ทนลำบาก กับผู้ชายจนๆอย่างพี่แล้วอะ
ขวัญ พี่ไม่เลิก พี่รักขวัญนะ ขวัญอย่าทิ้งพี่ไปไหนนะ ขวัญจะให้พี่ทำอะไรอ่ะพี่ก็ยอม
พอเถอะ อย่างพี่อะจะทำอะไรได้ อาหารดีๆอะ พี่ยังหาให้ฉันกินไม่ได้เลย ต่างกับเขา ที่ให้ฉันได้ทุกอย่าง หลบไป
ขวัญ ขวัญ
โห ขนาดนั้นเลยเหรอวะ นี่ แฟนใหม่เขาคิดว่า มีเงินแล้วจะทำอะไรก็ได้งั้นเหรอ
จริงๆแล้ว กูก็อิจฉาเขานะเว้ย เขาจะทำอะไรมันก็ง่าย เขาสามารถมีผู้หญิงเข้ามาในชีวิตเป็นสิบๆคนได้เลยนะเว้ย มึงดูอย่างชีวิตพวกเราดิ พยายามแทบตาย เพื่อที่จะรักษาใครไว้สักคน
ไม่เป็นไรนะมึง ก็พวกเรามันจนนี่ ใครเขาจะมาอยากใช้ชีวิตด้วยวะ สู้ๆมึง ไปทำงานกันเถอะ
พี่จะไล่ฉันไปแบบนี้ไม่ได้นะ ฉันเป็นเมียพี่นะ
เธอคิดเหรอ ว่าฉันจะเอาคนแบบเธอมาทำเมีย จะไปไหนก็ไปเลยนะ อย่ามาให้ฉันเห็นหน้าอีกถ้าไม่งั้น แกได้เจ็บตัวมากกว่านี้แน่ ไป
พี่บอส
กลับมาทำไม
เออ ฉันมาคิดดูแล้วนะ เรากลับมาคบกันไหม
อย่ามาล้อเล่นเลย บ้านพี่ก็ออกจะโทรม เงินเดือนพี่แค่ 9,000 พี่จะเอาปัญญาที่ไหนไปเลี้ยงดูขวัญ
ไม่เป็นไรเลยพี่ บ้านหลังเนี้ย ฉันก็เคยอยู่มาแล้ว เงิน9,000แล้วมันยังไง ฉันไม่ใช่ผู้หญิงหน้าเงินสักหน่อย เงินแค่เนี้ย ฉันอยู่ได้เป็นเดือนเลยนะ
ขวัญอยู่ได้เป็นเดือนเลยเหรอ แล้วพี่ล่ะ พี่จะอยู่ยังไง
แสดงว่าที่ผ่านมา พี่ไม่เคยรักฉันเลยใช่ไหม
พี่ก็เพิ่งเข้าใจนะ ว่าเงินมีความสำคัญกับชีวิตคู่มาก ก็ตอนที่ขวัญทิ้งพี่ไปนี่แหละ แล้วขวัญรู้ไหม ข้อดีของเงินคืออะไร คือมันสามารถวัดความรักที่ขวัญมีกับพี่ได้ แล้วอีกอย่าง มันก็สะท้อนสันดานของขวัญไง
มันไม่ใช่แบบนั้นนะพี่
ใส่หัวไป
พี่ฟังฉันนะ
บอกให้ใส่หัวออกไป
พี่บอส พี่ฟังฉันอธิบายก่อน